ในขณะนี้ทางท่านรองนายกรัฐมนตรีท่านพีรพันธ์นะครับได้ส่งเรื่องเข้าไปที่ครม.แล้วอยู่ในขั้นตอนที่ทางครม.นั้นเนี่ยจะขอความเห็นประกอบจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นกรมบัญชีกลางสำนักงบประมาณรวมไปถึงกระทรวงการคลังคงต้องรอดูว่า งบประมาณประมาณ 180,000 ล้านนั้นเนี่ยจะสามารถบริหารจัดการได้หรือไม่อย่างไรนะครับถ้าไม่ติดนะครับเราเสนองบประมาณปี 69 นะครับก็คือ 1 ตุลาเนี้ยถ้าไม่ติดอะไรแต่ต้องเรียนว่าอย่าเพิ่งไปลงข่าวว่า 1 ตุลา 69 พี่น้องผู้สูงอายุจะได้ 1,000 บาทถ้วนหน้าโดยกระทรวงพม.เพราะตอนนี้ยังอยู่ในขั้นตอนการพิจารณาอยู่นะครับ
ผู้ชมหลายคนสอบถามเข้ามาในช่องนะคะว่าในส่วนของครม.มีการอนุมัติเพิ่มเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ ซึ่งจะเริ่มจ่ายในอัตราใหม่ในเดือนตุลาคม 2568 สูงสุดอยู่ที่ 1,250 บาทนั้นจริงหรือไม่ล่าสุดนะคะครม.นะคะโดยทางกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์มีการเสนอให้อนุมัติในการเพิ่มเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุในอัตราใหม่จริงๆค่ะแล้วก็มีการเสนอไปแล้วแต่ก่อนหน้านี้คุณวราวุฒิศิลปอาชานะคะท่านก็แจ้งชัดถึงประเด็นนี้ว่าในส่วนของอัตราใหม่ค่ะมีการเสนอไปที่ครม.แล้วและตอนนี้เรื่องอยู่ที่ทางสำนักเลขาธิการคณะรัฐมนตรีรอให้ครม.อนุมัติแต่ต้องไปดูในเรื่องของงบประมาณดูในเรื่องของทางสำนักงบประมาณแล้วก็กระทรวงการคลังอีกครั้งหนึ่งแล้วก็หน่วยงานที่รับผิดชอบนะคะฉะนั้นการจ่ายเงินในอัตราใหม่นะคะครม.มีการเห็นชอบในหลักการจริงแต่ต้องรอให้ทางกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์โดยกรมกิจการผู้สูงอายุแจ้งข่าวที่ชัดเจนอีกครั้งหนึ่งว่าการจ่ายเงินในอัตราใหม่จะเริ่มในเดือนตุลาคม 2568 นี้จริงหรือไม่นั่นเองค่ะจากการตรวจสอบก็พบว่าเป็นข่าวจริงนะคะเนื่องจากว่าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีได้มีการเห็นชอบข้อเสนอไปก่อนหน้านี้ในการพัฒนาหลักประกันบริการทางสังคมกับกลุ่มเป้าหมายที่สอดคล้องกับสถานการณ์ปัจจุบันตามที่คณะกรรมการส่งเสริมการจัดสวัสดิการสังคมแห่งชาติกสคนะคะเสนอให้ปรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุค่ะซึ่งในการเสนอในครั้งนั้นนะคะอายุ 60 ปีถึง 69 ปีจะได้รับอยู่ที่ 700 บาท 70 ปีถึง 79 ปีจะได้รับอยู่ที่ 850 บาท 80 ปีถึง 89 ปีจะได้รับอยู่ที่ 1,000 บาท แล้วก็ 90 ปีขึ้นไปจะได้รับอยู่ที่ 1,250 บาท เพื่อให้เพียงพอต่อค่าครองชีพในส่วนของกลุ่มผู้สูงอายุในสถานการณ์ปัจจุบันนั่นเองค่ะซึ่งก่อนหน้านี้นะคะทางกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์โดยคุณวราวุฒิศิลปอาชาท่านก็ออกมาแจ้งชัดนะคะว่าประเด็นเนี้ยได้มีการนำเสนอไปที่ครม.แล้วและเตรียมที่จะให้ครม.อนุมัติแต่ต้องไปดูในเรื่องของงบประมาณสำนักงบประมาณกระทรวงการคลังและในเรื่องของงบประมาณก่อนนะคะซึ่งในส่วนของงบประมาณประจำปี 2569 ในส่วนของการปรับเพิ่มสวัสดิการกลุ่มผู้สูงอายุแบบขั้นบันได ยังคงไม่ได้รับการอนุมัติแต่อย่างใดนะคะ เพราะฉะนั้นต้องรอก่อน รอให้ทางกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ออกมาชี้แจงว่ามีการปรับเพิ่มเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุนะคะ แบบขั้นบันไดสูงสุดอยู่ที่ 1,250 บาทจริงค่ะ การปรับเพิ่มเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุและก็เบี้ยความพิการนะคะ ในเดือนตุลาคมเนี่ยยังคงได้รับในอัตราเดิม ซึ่งก่อนหน้านั้นค่ะ การอนุมัติแล้วและมีการผ่านแล้วก็จริง แต่ว่างบประมาณนะคะ ในปี 2569 น่ะยังไม่ผ่าน ดังนั้นค่ะ ตั้งแต่เดือนตุลาคม 2568 เป็นต้นไป เบี้ยยังชีพผู้สูงอายุยังคงได้รับแบบขั้นบันได 600 ถึง 1,000 บาท แล้วก็เบี้ยผู้พิการยังคงได้รับอยู่ที่ 800 ถึง 1,000 บาท ยังไม่มีการปรับเพิ่มแต่อย่างใด วันนี้ชัดเจนในการแถลงงบประมาณประจำปี 2569 จากคุณวราวุฒิศิลปอาชาค่ะ เดี๋ยวเราไปติดตามกันก่อนเลยค่ะ
ในขณะนี้ครับท่านประธานขออนุญาตเรียนผ่านไปยังท่านสมาชิกครับว่าทางกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์โดยกรมกิจการผู้สูงอายุนั้นเราได้เสนอเรื่องผ่านท่านรองนายกรัฐมนตรีและขณะนี้ท่านรองนายกได้เสนอเรื่องเข้าสู่คณะสำนักงานเลขาธิการคณะรัฐมนตรีแล้วนะครับการที่จะขอจ่ายเงินงบประมาณ 1,000 บาทให้กับพี่น้องผู้สูงอายุทั่วหน้ากระทรวงพม.เราเชื่อในการสร้างศักยภาพและทำให้ผู้สูงอายุนั้นสามารถอยู่ได้ในระยะยาวแล้วก็พึ่งพาการใช้งบประมาณของภาครัฐน้อยลงเพราะมิฉะนั้นแล้วเงินงบประมาณ 200,000 ล้าน 300,000 ล้านหรือ 400,000 ล้านก็จะไม่พอครับท่านประธานครับแต่ว่าต้องขอกราบขอบพระคุณท่านสมาชิกที่มีความเป็นห่วงนะครับในเงินที่จะดูแลผู้สูงอายุซึ่งขณะนี้กระทรวงพม.เราพยายามเต็มที่ครับในการที่จะนำเงินตัวนี้และมอบให้กับท่านผู้สูงอายุทุกท่านครับกราบขอบพระคุณครับ
และนอกจากนี้หลายคนสอบถามเข้ามาในช่องนะคะว่าอัตราใหม่จะเริ่มจ่ายในเดือนไหน วันที่ 9 กรกฎาคมนี้จริงหรือไม่ วันที่ 9 กรกฎาคมนี้ยังคงได้รับสิทธิ์ในอัตราเดิมแบบขั้นบันไดเหมือนเดิมตามปกตินะคะ ก็คือช่วงอายุ 60 ปีถึง 69 ปียังคงรับอยู่ที่ 600 บาท 70 ปีถึง 79 ปียังคงรับอยู่ที่ 700 บาท 80 ปีถึง 89 ปีรับอยู่ที่ 800 บาท 90 ปีขึ้นไป รับอยู่ที่ 1,000 บาทนั่นเองค่ะคุณผู้ชมเอาละค่ะนี่คือความคืบหน้าล่าสุดนะคะ ในการอนุมัติเพิ่มเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุเริ่มจ่ายในอัตราใหม่ในเดือนตุลาคม 2568 สูงสุดอยู่ที่ 1,250 บาท อย่างไรก็ขอแจ้งข้อมูลข่าวสารณตรงนี้ไว้เลยนะคะว่ารอดูติดตามความคืบหน้าอย่างใกล้ชิดว่าเดือนตุลาคม 2568 นี้จะได้จริงหรือไม่ตามที่มีการนำเรียนให้ทราบนั่นเองค่ะคุณผู้ชม ติดตามข้อมูลข่าวสารจากกรมกิจการผู้สูงอายุกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์อย่างต่อเนื่องนะคะ
ในขณะนี้ทางท่านรองนายกรัฐมนตรีท่านพีรพันธ์นะครับได้ส่งเรื่องเข้าไปที่ครม.แล้วอยู่ในขั้นตอนที่ทางครม.นั้นเนี่ยจะขอความเห็นประกอบจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นกรมบัญชีกลางสำนักงบประมาณรวมไปถึงกระทรวงการคลังคงต้องรอดูว่า งบประมาณประมาณ 180,000 ล้านนั้นเนี่ยจะสามารถบริหารจัดการได้หรือไม่อย่างไรนะครับถ้าไม่ติดนะครับเราเสนองบประมาณปี 69 นะครับก็คือ 1 ตุลาเนี้ยถ้าไม่ติดอะไร แต่ต้องเรียนว่าอย่าเพิ่งไปลงข่าวว่า 1 ตุลา 69 พี่น้องผู้สูงอายุจะได้ 1,000 บาททั่วหน้าโดยกระทรวงพม.เพราะตอนนี้ยังอยู่ในขั้นตอนการพิจารณาอยู่นะครับ
คลิปนี้นันลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ